หลังที่สองครับ น้ำใสเต็มเลยครับกำลังจะปิดตาเหลือขอบนิดเดียว ตัวอ่อนสวยเลยเที่ยวสอง สายแล้วครับออกสายแล้ววันนี้ ตามตัวมิมครับ มิมกินน้ำ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับ ตัวมิมครับ อยู่ตรงนี้ ร้อยนิ้วนะครับ ไปแล้วครับ บินไปทางนี้ครับนี่ บินไปทางนี้ครับ คาดว่าอยู่ ไม่ไกลแล้วครับตัวบินเยอะ เราไปดูครับว่าจะเจอไหม นะครับ เจอรังแรกแล้วครับ เหมือนจะไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยครับ หมาโคตรไกลเลยไอ้หลังที่ตามตรงบ่อน้ำนั่นก็ไม่เห็นครับเดินดู น่าจะเป็นอยู่ ไกลครับแต่ว่าเจอรังแรกแล้วรังนี้ ดูท่าจะฟอครับ ตัวอ่อนนะสวยอยู่ ตัดครับแล้วดูตอนตัดเสร็จครับผม มาแล้วครับรังแรกครับ ตัวอ่อนสวยอยู่ครับ น้ำก็พอมีอยู่ครับ ไม่กี่รู ไปครับถือว่าได้ตัวอ่อนไปต่อครับเผื่อจะมีรังต่อไป รังที่สองพี่น้อง จักมองเห็นกันไหมเนี่ย ครับใหญ่พอสมควรครับ น้ำก็ ปิดตาแล้วครับ ตัวอ่อนเหมือนจะดีด้วย อยู่ในหนามครับหนาม ล้วนๆเลยครับนี่ ไม่น่าจะถ่ายตอนตัดให้ดูนะครับเดี๋ยวคอยดูตอนนอนซิดีกว่าครับ ว่าจะสวยไม่สวย ไปครับ หลังที่สองครับ น้ำใสเต็มเลยครับกำลังจะปิดตาเหลือขอบนิดเดียว ตัวอ่อนสวยเลยเที่ยวสอง ไปต่อครับหลังที่สอง